นี่ไงคะเจ้าแรกนะคะที่มาประเดิมกับซอมาจัดไปแล้วค่ะสร้อยคอสองกษัตริย์ที่เป็นความยาวแบบสวยงามกำลังดีสวมคอได้แบบตึงๆนะคะไม่ต้องแกะเลยจ้ะซึ่งเป็นไซส์ที่น้ำหนักซอสั่งทำมาพิเศษนะคะสำหรับสาวๆที่ชอบลาย triple moon cut แบบนี้ต้องจัดเพราะว่าสวยระยิบระยับคมมากจับกับเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะเป็นงานดอกพิกุลนะคะแบบมีการฝังเพชรกรุบกริบเป็นสไตล์แบบดอกพิกุลสวยๆที่เขาต่อด้วยกิ๊บล็อกนะคะแบบเพชรค่ะเข้ากับสร้อยพอดิบพอดีเป๊ะเอาไปดูการประกอบกันสักนิดนึงนะคะเมื่อใส่กิ๊บล็อกเพชรกับสร้อยคอทองคำแท้ 96.52 กษัตริย์ลาย triple moon cut ที่ซอสั่งทำมาความยาวแบบพอดีเลยคือสวมคอได้จริงๆอะติต้องแกะนะนี่คือเป็นไซส์ที่อยู่น้ำหนักประมาณ2 บาทกว่าๆด้านหลังที่พี่เขาต่อกิ๊บล็อกนี่นะคะประดับกับองค์นี้เลยค่ะสวยหน้าสวยหลังด้านหลังถ้าไม่ได้ฝังเพชรจัดจ้านใส่กิ๊บล็อกเพชรนี่คือดูดีมากแต่ว่าเซตนี้นะคะเป็นทองคำทั้งหน้าและหลังเลยจ้ายังมีเพชรระยิบระยับด้วยออกงานสังคมแบบนี้ไม่อายใครเดี๋ยวพี่ก็ติดใจนะคะเพราะว่าตอนแรกเส้นแรกของพี่มาเนี่ยก็คือเป็นลายนี้เหมือนกันเส้นที่2มาอัปเกรดน้ำหนักให้เยอะขึ้นแล้วก็จะยาวขึ้นอีกนิดนึงใส่แล้วคือสวยตาแตกมากตัวสร้อยซอทำมามีตั้งแต่น้ำหนัก1 บาทนะคะแล้วก็2 บาทนิดๆ3 บาทนิดๆแล้วก็มีอีก2กษัตริย์แบบเยอะแยะมากมายหลากหลายลายเลยมาดูกันที่หน้าร้านได้นะจ๊ะตอนนี้มาดูที่คอพี่เขาก่อนความยาวก็จะอยู่ประมาณสัก 22-23 นิ้วไทยนะคะสวยหน้าสวยหลังจึงตาแตกมากใครสนใจสร้อยมาจัดใครสนใจกิ๊บล็อกเพชรมาจัดชอบแบบไหนงานเลี่ยมก็สวยงานสร้อยก็เลิศ accessory ก็เด่นเลือกไม่ถูกเอาแบบไหนดีมาดูกันที่หน้าร้านจ้าหมดให้ถูกที่ร้านซ้ออยู่ปทุมธานีนะ